มันต้องมี มาดามจะไม่ยอมเป็นคนเดียวในโลกใบนี้ มันจะต้องมีใครที่เป็นเหมือนมาดาม อืม ยอมรับมาซะดี ยอมรับมาซะดีๆใครที่เป็นเหมือนมาดาม ยอมรับมาซะดีๆอย่าปล่อยให้มาดาม อย่าปล่อยให้มาดามเป็นอยู่คนเดียว <laughs> มี มันต้องมีเชื่อสิ ใช่ไหมมันต้องมี มันต้องมีใครสักคนที่เป็นเหมือนมาดาม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาดามหมึกมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สิพามากินข้าว มากินข้าวกลางวันกันค่ะ วันนี้มีผัดคะน้าหมูกรอบ ไข่เจียว คะน้าหมูกรอบนะคะ ก็เป็นอาหารโรงแรมอีกเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยัง ก็ยังอยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะคะ อยู่ในช่วงกักตัวที่โรงแรมอยู่ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ที่ที่มาดามสั่งจากทางโรงแรมเนาะ ก็สั่ง เป็นอาหารรสจัดนะคะ ชอบชอบกินอาหารเผ็ดๆนะคะ กินข้าวกลางวันกันหรือยังคะ มากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง อืม อืม เผ็ดดี เผ็ดดี แขนเสื้อก็จะยาว <laughs> ดูแขนเสื้อ เสื้อเป็นเสื้อของสามีนะคะ เป็นเสื้อของสามี บังเอิญว่าเอาเสื้อ จะเอาเสื้อมา มา เป็นเสื้อของสามีที่เขาไม่ได้ใส่ เขาไม่ใช้ แล้วก็เลย เราก็เสียดาย แล้วก็เลยจะเอามาฝาก เอ่อ มาฝากพี่ชาย ฝากอะไรอย่างเงี้ย ฝากลูก ฝากอะไรนะคะ เสื้อผ้าที่ ที่แฟนเขาไม่ได้ใช้ แล้วก็มันก็ยังดูดีๆอยู่ เราก็เลยเก็บเอามา เก็บเอามา แล้วก็ที่จะเอามา เอามา เอามาให้ ให้คนที่ ที่เนี่ยค่ะ เผื่อใครเขาอยากได้เนาะ แล้วพอดีเราก็เลยนึกว่าเราอ่ะไม่เอาเสื้อผ้าของตัวเองมา เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวที่ไทยอ่ะ ที่ไทยอ่ะเราก็มีเสื้อผ้าของเราอยู่เนาะที่บ้าน บ้านแม่แล้วก็บ้านตัวเองที่ ที่อยู่กับลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราก็มีเสื้อผ้าของเราอยู่ เราก็เลยไม่เอามาดีกว่า นึกไปนึกมา คาดการผิด ลืมไปว่าเราจะต้องมากักตัวที่โรงแรม พอมาเปิด พอมาถึงโรงแรมปุ๊บ มาเปิด เปิดกระเป๋าดู ตายแล้วไม่มีเสื้อผ้า <laughs> ไม่มีเสื้อผ้าตัวเองเลย มีมาอยู่ประมาณตัวสองตัว นะคะ เสื้อผ้าของตัวเองก็เลยทำยังไงดีไม่มีเสื้อผ้าใส่ ก็เลยไปค้น ค้น เอ่อ เสื้อของสามีที่ว่าเราจะเก็บมาให้ เอ่อ มาให้พี่ชายให้ลูกเราใช้อะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยเอามาใส่ มันก็เลยเป็นลักษณะ ก็เลยเป็นแบบเนี้ย ตัวใหญ่ ขำตัวเองเหมือนกัน เปิดกระเป๋ามาไม่มีเสื้อผ้าตัวเองเลย เอากระเป๋ามา มีกระเป๋าเดินทางมาสองสามใบ แต่ไม่มีเสื้อผ้าตัวเอง ตั้งใจกะจะเอากระเป๋ามาเพื่อที่เวลาขากลับเราก็จะขนเสบียงกลับอยากกินส้มตำ อันนี้ไม่ถนัดเลยเนาะ อยากกินส้มตำมากๆ แต่ที่โรงแรมเขาก็มีอาหารให้เราสั่งนะคะ เผื่อใครอยากกินอาหารอะไรพิเศษเขาก็มี มีให้สั่งได้ สั่งได้คือเดี๋ยวเขาจะทำมาให้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่สามารถสั่งอาหารจากทางข้างนอกมาได้นะคะ ที่โรงแรมเขาก็มีส้มตำให้นะคะ แต่ว่า มันเป็นตำไทยนะคะ ซึ่งมามาดามก็ไม่ค่อยถนัดตำไทยเท่าไหร่ จะชอบเน้นไปทางแซ่บๆนะคะ ปูปลาร้า อืม ก็เข้าใจนะคะ เข้าใจ ทางโรงแรมเขาด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เรามากักตัว เป็น เป็น เอ่อ อยู่ในสถานะที่เรามากักตัวโควิดนะคะ คือมันก็จะประมาณว่าถ้าเกิดเรา เขา ถ้าเกิดเราสั่งอาหารมาจากทางข้างนอกน่ะ ทางโรงแรมเขาไม่อนุญาต เพราะว่า มันก็เสี่ยงกับการที่โควิดอ่ะ มันอาจจะ อาจจะนำพาเชื้อโควิดเข้ามานะคะ จากอาหารที่เรานำมาจากข้างนอกอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เราก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบเขานิดนึง นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็ เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเรา ที่เราจะกลับไปเยี่ยมเขา แล้วก็ของทุกๆคนนะคะ เราก็ไม่อยากทำตัวให้เป็นจุดเสี่ยง เราก็อยากจะ ปลอดภัยจากโควิด แล้วก็ไปหาครอบครัวนะ ไปกอดครอบครัว ไปกอดพ่อกอดแม่ พูดแล้วน้ำตาจะไหล มาดามเป็นคนเซนซิทีฟนะคะ <laughs> อะไรเศร้าๆหน่อย น้ำตาเตรียมคอแล้วดูทีวีดูละครดู ข่าว ถ้าเป็นข่าวเริ่มจะเศร้าๆนิดนึง สะเทือนใจนิดหน่อยแล้วมาดามเตรียมแล้ว คอเลยน้ำตาคอ เซนซิทีฟ เห็นหน้าโหดๆอย่างนี้ก็เซนซิทีฟนะคะ ใครเป็นเหมือนมาดามบ้าง มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะ กินอาหาร ถ้าอาหาร เอ่อต้องกินอาหารรสจัดถ้าเกิดอาหารรสไม่จัดเนี่ยอารมณ์เหมือนเหมือนไม่ได้กินข้าว เหมือนไม่อิ่มมีใครเป็นเหมือนมาดามไหมคะ มาดามเป็นนะคือจะกินอาหารมันจะต้องรสจัดอะมันจะต้องมีเออเค็มมี เปรี้ยวมีเผ็ดหรืออะไรสักอย่าง ถ้ากินเหมือนประมาณต้มจืดอะไรจืดๆอย่างเงี้ย จะมีความรู้สึกจริงอยู่มันมัน เออไม่รู้สิมันเหมือนกับ มันไม่อิ่ม มันเหมือนกับมันไม่หายากเหมือนยังไม่ได้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ไม่ใครจะว่าไงก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นจริงๆนะคะเลยอยากถามว่า มีเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนมาดามบ้างไหม มีใครรู้สึกแบบนี้บ้างไหม อืม เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย คือปกติแล้วอะมาดามจะเป็นคนชอบกินส้มตำมากๆวันหนึ่ง กินได้ทุกวัน วันหนึ่งกินสามเวลาก็กินได้เช้ากลางวันเย็นกินได้ ไม่มีเบื่อ เพราะชอบ ก็จะมีคำถาม จากคนที่ คือคนเราอ่ะมันชอบไม่เหมือนกันใช่ไหม คนเราก็ชอบกินอาหารที่แตกต่างกันไปบางคนชอบกินนู่นบางคนชอบกินนี่ก็ต่างกันไป เอ่อก็จะมีคำถามจากคนรอบข้าง ที่เขาไม่ค่อยคลั่งไคล้ส้มตำเท่าไหร่เหมือนมาดาม ที่เขาจะไม่ค่อยคลั่งไคล้ส้มตำแต่มาดามอะคลั่งไคล้เขาก็จะมีคำถามว่ากินทุกวันไม่เบื่อเหรอ เอ่อเวลาเห็น เวลาเห็นเราแบบ โอ๊ย หิวอยากกินส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอู้ยเวอร์ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนเขาจะหาว่าเรา action เวอร์ไปว่าโอ้โหอะไรจะอยากกินอะไรขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วมันเป็นจริงๆนะคะสำหรับคนที่ เอ่อไม่รู้แต่มาดามคิดว่ามันจะต้องมีใครสักคนที่เป็นเหมือนมาดามที่อารมณ์ประมาณว่าคือชอบกินอันเนี้ยแล้วอยากกินอันเนี้ยแล้วมันก็จะมีความเหมือนคลั่งไคล้ว่าโอ้โหถ้าไม่ได้กินแล้ว กระวนกระวายอยากกินมากๆอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมี มาดามจะไม่ยอมเป็นคนเดียวในโลกใบนี้มันจะต้องมีใครที่เป็นเหมือนมาดาม อืม ยอมรับมาสิ ยอมรับมาซะดีๆใครที่เป็นเหมือนมาดามยอมรับมาซะดีๆอย่าปล่อยให้มาดาม อย่าปล่อยให้มาดามเป็นอยู่คนเดียว <laughs> มีมันต้องมีเชื่อสิ ใช่ไหมมันต้องมีมันต้องมีใครสักคนที่เป็นเหมือนมาดาม โอ้ยไม่ไหวแล้วตอนนี้ฉันอยากกินส้มตำมากเลยเห็นส้มตำแล้วอ๋อ อย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ยมีไหม มีสิมันต้องมี อืม มาดามไม่ได้เลย ส้มตำเนี่ยโอ้โหสั่นใส่เลย กินอย่างอื่นไม่เป็นเหรอ เห็นกินแต่ส้มตำ คนก็จะถาม กินเป็นค่ะ กินเป็นแต่ชอบกินส้มตำ เลือกกินของที่ชอบ แต่ถามว่าอย่างอื่นกินได้ไหมกินได้ แต่ถ้าให้เลือกก็เลือกกินของที่ชอบ ก็ชอบอะไรอะชอบส้มตำ ก็กินส้มตำ อ่ามีสเต็กมาวาง มีสเต็กมาวางจานหนึ่งกับส้มตำจานหนึ่ง ถ้าให้มาดามเลือก มาดามก็เลือกส้มตำ ใครจะว่าโอ้โห ทำไมเลือกส้มตำเนี่ย ก็ชอบส้มตำก็เลือกส้มตำ อืม ไม่รู้อ่ะ มีความชอบส่วนบุคคล กินมาตั้งแต่จำความได้นะ ส้มตำเนี่ย ตอนเด็กๆยังกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งอะไรประมาณนี้ จำได้แม่ก็ตำส้มตำแถวบ้าน บ้านนอก จำคำศัพท์แม่มา แม่ตำส้มตำให้กินตอนเด็กๆ เรียกว่า ส้มตำดิบ ทำไมถึงเรียกว่าส้มตำดิบ หน้าตามันเป็นไงรู้ไหมส้มตำดิบ ก็คือเป็นส้มตำสำหรับเด็ก ที่ที่เป็นไม่รู้นะว่าที่อื่นเขาจะเรียกยังไง แต่แต่มันเป็นเมนูที่แม่ทำให้ลูกกิน เพราะว่าลูกกินเผ็ดไม่ได้ ก็เรียกส้มตำดิบ ก็คือไม่มีพริกไม่มีอะไรก็คือเป็นเป็นเส้นมะละกอ ใส่น้ำปลานี่แหละ แต่ก็เอาไปโขลกอยู่เลยทำเป็นทำท่าไปโขลกในครกกุ๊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 กเติมชูรสนิดหน่อย เติม น้ำปลา แค่นั้น แล้วก็กิน นั่นแหละ เริ่มจากกินส้มตำแบบนั้นมา แล้วก็เริ่ม เอ่อ แล้วก็เริ่มกิน ใส่พริกใส่อะไรขึ้นมาทีนี้ โอ้โห เป็นคนที่กินเผ็ดมาก ตอนเด็กๆ ตอนเป็นเด็กตอนเป็นวัยรุ่นนะ เผ็ดเท่าไหร่ ขอให้บอก ตำส้มตำเนี่ยใส่พริกไปเลยครึ่งครก พริกครึ่งครกจริงๆ แล้วก็กินได้ แล้วก็ชอบกินแบบนั้น แต่เดี๋ยวนี้พอแก่ตัว แต่แก่ตัวมาแล้วก็ รู้สึกว่าจริงๆ มัน มันถอยอ่ะ ความสามารถเรามันถอย มันกินเผ็ดขนาดนั้นไม่ได้ ด้วยอายุที่เยอะขึ้น อืม บ้านยากจนนะคะ ครอบครัวยากจน อาหารหลักนะแทบจะถือว่าเป็นส้มตำเนี่ย เป็นอาหารหลัก ข้าว กับข้าวไม่มี ก็คือส้มตำ ไม่หมูทอดไม่ไก่ทอดอะไร ส้มตำก็ถือว่าเป็นอาหารหลักแทบจะทุกวันของบ้าน เพราะว่ามะละกอเนี่ยสามารถปลูกเองได้เนาะอยู่บ้านนอกอยู่เป็นชาวไร่ชาวนา ไปโรงเรียนกลับมา เปิดตู้กับข้าวมา ไม่มีอะไรหรอก แม่จะเหลือส้มตำไว้ให้ ใส่จานไว้ให้หรือว่าถ้วยไว้ให้เล็กๆคือมันเหลือจากแม่จะเก็บไว้จากตอนกลางวันที่แม่ตำส้มตำกินตอนนั้นเราไปโรงเรียน แต่ตอนกลางวันแม่เขาจะตำส้มตำกินหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งไว้ หน่อยนึงไว้ให้ลูกเวลาเรากลับมาเราก็จะเปิดตู้เราก็จะเจอส้มตำนั้นน่ะหน่อยนึงแล้วเราก็กิน กินส้มตำที่เหลือจากตอนกลางวัน คือมันก็กินมาตั้งแต่เกิดเนาะเออกินมาตั้งแต่จำความได้อะ มันก็เลยเป็นความชอบแล้วก็เลยชอบจนทุกวันนี้ก็ จะไปอยู่ไหนจะไปอยู่กรุงเทพ จะไปอยู่ในเมืองจะไปอยู่ต่างประเทศ ส้มตำ <laughs> ก็ต้องส้มตำ นี่ไปอยู่ที่เดนมาร์กก็ตำส้มตำ จริงๆ อืม ชอบกินอาหารแซ่บๆ กินทุกวัน แล้วมาดามก็จะเป็นคนกินง่ายนะจริงๆก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเลือกไม่ค่อยแบบเรื่องมากเรื่องการกินนะคะว่าอ้าวอันนี้กินไม่ได้นั้นกินไม่ได้ถ้าคือถ้ามีอะไรมาก็กินได้ กินได้หมดไม่ค่อยเลือก มันอาจจะเป็นเพราะว่า เราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนเนาะตอนเด็กๆมันก็เลยทำให้เราเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เรา เข้มแข็ง เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราแบบอยู่ง่ายกินง่ายอะไรก็กินข้าว ข้าวใส่จานพริกป่นโรยน้ำปลาโรยชูรสโรย เอ่อเมื่อก่อนสมัยก่อน จะเจียวน้ำมันหมูนะคะน้ำมันหมู มีกากหมูเล็กน้อยแม่จะเจียวใส่หม้อไว้ ก็โรยน้ำมันหมู น้ำมันหมูแล้วก็กากหมูนิดหน่อย ก็คลุก แล้วก็กินนะข้างรั้วก็จะเป็นต้นกระถินเป็นกระถินเป็นผักอะไรเงี้ย คลุกข้าวใส่พริกแล้วก็ไป ไปเด็ดผักกระถินกินนะคะเด็กๆกินอย่างนั้นไม่เป็นไร กินได้ เพราะว่า บ้านเรายากจนเราก็กินอย่างนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันอร่อยด้วยนะ อืมไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมเราได้กินอาหารแบบนี้อย่างนั้นไม่ไม่ได้คิดแบบนั้นคิดว่ามันอร่อยด้วยไอ้ข้าวคลุกพริกป่นน่ะ อร่อย อืม โรงแรมให้เยอะมาก คงรู้ว่ามาดามกินเยอะให้เยอะมากเห็นไหม นะคะก็ เล่าสู่กันฟัง ประสบการณ์ชีวิต ของมาดามนะคะ ประสบการณ์เล็กน้อย <laughs> เป็นเรื่องราวบางส่วนของชีวิตนะคะ เป็นเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนนะคะเป็นลูกชาวไร่ชาวนา ก็กินตามมีตามเกิด แต่ก็ไม่เคยไม่เคยแบบ เรียกว่าอะไรไม่เคยตัดพ้อต่อว่ากับชีวิตตัวเองว่าโอ๊ยทำไมต้องเกิดมาในครอบครัวยากจนแบบนี้ทำไมถึงยากจนแบบนี้ไม่ไม่ไม่ อันนี้พูดตามตรงไม่เคยมีความรู้สึก ไม่ความไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นไม่เคยมีความรู้สึก ตัดพ้อต่อว่ากับตัวเองว่าโอ้เกิดมาครอบครัวยากจนพ่อแม่ยากจนไม่เคย คือก็รู้สึกว่าจะใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็มีความสุขมีความสุขมากๆในช่วงวัยช่วงวัยเด็กนะคะคิดว่าทุกคนน่ะ จะมีประสบการณ์ที่ ที่ผ่าน ที่ผ่านช่วงวัยเด็กมาอาจจะเอ่อเกิดมาในครอบครัว พื้นฐานธรรมดาครอบครัวยากจนหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าทุกคนลองย้อนกลับไป ย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมา นั่งใช้เวลาว่าง ลองนั่งนึกทบทวนไปเมื่อตอนสมัยก่อนสมัยตอนเป็นเด็กคิดว่าทุกคนน่ะจะต้องมีความรู้สึกว่าอ๋อฉันอยากกลับไปเป็นเด็กอีกจังเลยมันมีความสุขนะวิ่งเล่นอยู่กลางทุ่งนา เอ่อ ลุยน้ำลุยคลองหนองบึงจับปลาเปื้อนโคลนอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีประสบการณ์อย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นชีวิตช่วงที่มีความสุขมาก พอโตขึ้นมาเราก็เริ่มจะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องเริ่มรับผิดชอบเริ่มเราก็ต้องมีการกระตือรือร้นขึ้นมามันก็ความรู้สึก อะไรพวกนั้น มันก็จะเริ่มลดน้อยถอยลงนะคะมีมีการ ต้องสู้ชีวิตต้องดิ้นรน ทำมาหากินมันก็ นะคะมันก็เป็นธรรมดาของชีวิตนะคะ เอาละค่ะยังไงก็คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วแล้วเอาไว้เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะคะมีอะไรเราก็มาคุยกันนะคะถ้าใครมีอะไรก็ คอมเมนต์ มาที่ใต้คลิปมาดามได้นะคะคอมเมนต์มาทักทายกันคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้กำลังใจนะคะเข้ามากดไลค์เข้ามากด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆคนที่รับชม คลิปของอามาดามหมึกคลิปนี้แล้วก็ทุกๆคลิปด้วยค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย